คำในช่วงนี้นะคะ กับทางด้านของรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ค่ะ คุณพวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณธนวัฒน์ค่ะ
ค่ะทิศทางราคาทองคำหลังจากที่ทำลายสถิติโลกครั้งใหม่นะคะ ตอนนี้ท่าทีจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่นักลงทุนทราบกันว่า Spider Go เนี่ย ไป ทยอยขายทองคำลงมาเรื่อยๆ เกือบทั้งหมดที่ขายในอาทิตย์ที่แล้วประมาณ 49 กว่าตันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างเยอะมาก ทุกครั้งที่มี new high และ high สูงๆ อย่างเงี้ยนักลงทุนหรือ hedge fund ใหญ่ๆ ก็จะทำกำไรระยะ ออกมาก่อน จะเห็นได้ว่า drop ลงมาอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเกือบ 100 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce แต่เมื่อคืนเนี่ยเนื่องจากดอลลาร์อ่อนนะคะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาโดยที่นักลงทุนเนี่ยอาจจะมีการ กลับเข้ามาช้อนซื้อทองคำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยต้องมองว่าวันนี้แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 1,770 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce เนี่ยจะดูว่าสามารถ ผ่านแนวต้านนี้ไปได้ไหม
ค่ะ
ถ้าผ่านแนวต้านนี้ไปได้เนี่ยก็อาจจะกลับไปทำไปอยู่ระดับขาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าวันนี้ไม่สามารถผ่าน 1,770 US ดอลลาร์ได้เนี่ยก็เราก็ยัง ถือว่าอยู่ในช่วง sideway แต่ถ้าวันนี้เนี่ยทองคำสามารถยืนต่ำกว่า 1,730 US ดอลลาร์ก็ยังเป็นช่วงขาลงอยู่ เพราะถ้าปัจจัยทางเทคนิคเรายังมองว่ามันเป็นขาลง แต่ปัจจัยรอบข้างไม่ว่าจะเป็นการโยกเงินของกลุ่ม hedge fund เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณธนวัฒน์ว่ามันค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ยากว่าทองคำมันจะไปทางทิศทางไหน เพราะฉะนั้นวันนี้นักลงทุนถ้าลงทุนในกรอบจะปลอดภัยที่สุดอะค่ะ
กรอบที่ว่าคือแนวต้านที่ 1770 แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
170 1740ไอ้1740นี่คือรับแรก แต่ถ้าหลุด 1730 เราอาจจะมองว่าเป็นเทรนด์ bearish ไปได้ค่ะ
น่าจะลงไปได้ต่อเลยนะคะแต่ถ้าหากว่ายืนอยู่
ใช่ค่ะ
เหนือระดับ 1770 ได้ก็น่าจะมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อด้วยก็ต้องดูเชิงเทคนิคประกอบนะคะ
ต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเชิงเทคนิคส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือสถิติที่ออกมาความชัดเจนความแม่นยำเนี่ยมีมากขนาดไหนคะ
คือในเชิงเทคนิคเนี่ยต้องมองว่า ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยทุกครั้งที่เทคนิคเนี่ยมันได้หรือไม่ได้เนี่ยก็จะมีปัจจัยเศรษฐกิจเข้ามามีผลกับทางทองคำเนี่ยบางครั้งในเชิงเทคนิคเราเห็นเป็นแบร์ก็จริง แต่ถ้ามันมีปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยลบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาได้บ้างแต่
ค่ะ
สักพักหนึ่งพอปัจจัยทางเศรษฐกิจมันกลับมาเหมือนปกติเนี่ยทองคำก็ยังคง คงกลับตัวขึ้นมาได้ปกติอะค่ะ
ค่ะเอ๊ะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ปัจจัยที่เราจะต้องติดตามในวันนี้โดยเฉพาะฝั่งยุโรปมีไหมคะ
วันนี้ในฝั่งยุโรปยังไม่มีคือถ้าถามว่าปัจจัยวันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีปัจจัยใดๆเลยที่จะเข้ามาทำให้ทองคำจะเห็นเป็นช่วง up หรือเป็นช่วง down เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าหลักๆน่าจะอยู่ที่ hedge fund มากกว่า
ค่ะ
ว่าจะลงทุน จะช้อนซื้อต่อไปไหมหรือว่าจะกลับขาถึงบอกว่านักลงทุนให้มองในกรอบเพราะถือว่าวันนี้เป็นช่วง sideway อะค่ะ
ค่ะจะเห็นเลยว่าราคาทองคำในบ้านเราเมื่อวานก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงเลย
ก็เยอะนะคะเพราะเมื่อวานบ้านเราจะยืนอยู่ประมาณ730แล้วก็พอตกช่วงอเมริกาเข้ามาก็ช้อนซื้อกลับขึ้นมาค่ะ
ค่ะเอ๊ะราคาทองคำก่อนหน้านี้นี่นะคะคือคุณจิติเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าราคาทองคำจะแพงยังไงก็ไม่น่าจะแพงกว่าตัวทองคำขาวแต่พอมาถึงวันนี้ดูเหมือนว่าราคาทองคำจะแพงกว่าทองคำขาวอันนี้มันเป็นสัญญาณอะไรไหมคะ
จะฝากไว้นิดนึงนะคะทองคำขาวคือทอง ทอง 99.99 ผสมอลอยให้เป็นทองคำขาวแต่ที่คุณธนวันพูดถึงอยู่หมายถึงแพลตินัมหรือเปล่าคะ
ค่ะ น่าจะเป็นแพลตินัมค่ะ
ค่ะ หลักๆแพลตินัมเนี่ยมันเป็นอลอยที่มีค่าสูงกว่าทองคำก็จริงอยู่แต่ด้วยความที่อลอยเนี่ยนักลงทุนไม่ค่อยให้ความสนใจเข้ามาลงทุนปริมาณในโลกก็มีค่อนข้างน้อยอันนี้เนี่ยทองคำอย่างที่เราคุยกันว่าเรามองว่าเป็น
ค่ะ
safe haven เนี่ยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันไม่ค่อยเสถียรนักลงทุนก็หันกลับมาลงทุนในทองคำเพิ่มขึ้นนี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำราคาสูงขึ้นทีนี้จะเอาตัวแพลตินัมมาเป็นเกณฑ์มันค่อนข้างยากอะค่ะเพราะว่าอยู่ที่นักลงทุนจะมาลงทุนตัวไหนแต่ถ้าถามเป็นเกณฑ์แล้วเนี่ยทองคำหน้าเหมืองจริงๆเนี่ยราคามันอยู่ที่780
อืม
US ดอลลาร์ต่อ troy ounce เพราะฉะนั้นราคามันก็ overprice จริงๆอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะมาจนถึงวันนี้ YLG ให้ระดับราคาทองคำประจำปีอยู่ที่กี่บาทคะ
มันผ่านมันทะลุทุกแนวที่เราให้ไว้เราเคยให้ 1,600 1,650 1,700แล้วก็1,800มัน
ค่ะ
break out ทุกแนวเพราะฉะนั้นแนวต่อไปที่ YLG มองอยู่ก็น่าจะอยู่ระดับ 2,000 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce ค่ะ
น่าจะเป็น 2,000 เลยนะคะ
ค่ะมีโอกาสค่ะเพราะว่าเราเห็นว่ามี hedge fund บางกองไป ตั้ง ซื้อ ตั้งอยู่แถวเดือนตุลาคมอยู่ประมาณ 2,000 US ดอลลาร์ค่ะเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะถึงค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาทองคำมีโอกาสจะขยับขึ้นไปหลังจากนี้โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมก็มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ก็น่าจะมีโอกาสเพราะปัจจัยภายนอกเนี่ยเศรษฐกิจทั้งซีกอเมริกาและซีกยุโรปเนี่ยก็ยังไม่มีดีขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นไปต่อมี แต่อย่างที่บอกอย่างนักลงทุนอย่ามั่นใจมาก เพราะว่าวันนี้ยังเป็นช่วงใช้ sideway ปัจจัยทางเทคนิคยังเป็นขาลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนลงทุนในกรอบจนกว่าจะเห็นทรายชัดเจนค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวรรณนววัฒนทรัพย์นะคะรองประธานกรรมการของบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะก็มองว่ากรอบของราคาทองคำในช่วงนี้อย่างไซด์เวย์แกว่งตัวออกอยู่ในด้านข้างนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ต้องการจะเก็งกำไรแนะนำเลยนะคะว่าให้เก็งกำไรอยู่ในกรอบของเชิงเทคนิคซึ่งเชิงเทคนิคที่ว่านี้ให้ไว้ที่แนวรับ 1,740 เหรียญนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,770 เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะปัจจัยเชิงเทคนิคยังคงเป็นขาลงอยู่นะคะยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาถ้าหากว่าช่วงนี้ปัจจัยใหม่ยังไม่มานะคะเชิงเทคนิคมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับฐานลงไปอีกนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเป็นเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ดีเลยหนุนให้ราคาทองคำขยับตัวขึ้นไปนะคะแต่ว่าแนวโน้มในระยะยาวทาง YLG ยังมองนะคะว่าราคาทองคำน่าจะเป็นขาขึ้นและมีโอกาสค่ะที่ปีนี้จะเห็นราคาทองคำในตลาดโลกขยับขึ้นไปถึง 2,000 เหรียญเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนักลงทุนจะต้องจับตาปัจจัยต่างๆอย่างถี่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะดิฉันธนวรรณ บรรณโชติและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ